ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงผาชมดาวกันแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ เราไปนอนที่บ้านมุงแคมป์กันนะครับ2 คืน ตอนนี้เราก็ย้ายมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราหาที่กางเต็นท์กันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะค่อยออกไปซื้อของกินกันครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมขนของลงจากรถนะครับ เดี๋ยวเราจะกางทาร์ปกันก่อน นะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวหลังจากกางเต็นท์เสร็จนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับ ก็โชคดีนะครับที่ พี่เขานะครับ พอดีเราไม่ได้จองไว้นะครับ เราก็ ลองโทรเช็คมานะครับ แล้วพี่เขาก็บอกว่าพอมีว่างอยู่นะครับ ก็จะได้ ตรงนี้เวิ้งนี้นะครับ พอดีเลย ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นรถบ้านนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะมีคนจองแล้วก็ส่วนข้างบนนู้นนะครับ ด้านบนก็จะเป็น กลุ่มที่เขาจองไว้นะครับ ประมาณ9คนมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ที่พี่เขาบอกเมื่อกี้นี้ กะเพราปลาหมึกหมูชิ้น
เสียงดีจริงเลย
โอเคครับ ก็สำหรับที่นี่นะครับ ค่าบริการกางเต็นท์นะครับ คิดคนละ 150 ไทยบาทนะครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าต้องเตรียมมาเองนะครับ รวมถึงอาหารด้วยนะครับ ของแห้งของสดนะครับ ต้องเตรียมขึ้นมาเองน้ำดื่มนะครับ เครื่องดื่มน้ำแข็งต้องเตรียมกันมาเองนะ ส่วนที่นี่นะครับมีบ้านพัก 1 2 3 4 หลัง นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จองบ้านพักนะครับ ก็สามารถ จองพื้นที่กางเต็นท์บริเวณหน้าบ้านพักได้ด้วยครับสำหรับกลุ่ม ใหญ่ๆ แก๊งใหญ่ๆนะครับ ครับตอนนี้ก็เรากำลังย่างไก่กันนะครับเราไม่เน้นรีวิวครับเราเน้นกับแกล้มครับผม
ดูดิ ดูตรงกลางก่อนนะครับ นี่นะครับฉ่ำๆนะครับ ติดปั๊บ เราไม่มีอะไรท็อปเลย ไก่ปักกิ่ง ไก่ปัก
โอเคครับเมนูส่งท้ายวันนี้นะครับของเรา เป็นต้มยำปลาซาดีนนะครับเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 4นะครับตอนนี้เรายังอยู่บนที่ผาชมดาวกันอยู่แต่ว่าเราก็เก็บของเก็บเต็นท์เตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งรอบๆนี่ ก็ที่นี่นะครับ กลางคืนยุงตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เมื่อเช้านะอากาศหนาวมากเลย 20 องศาเองนะครับ หนาวแล้วแหละ กลางวันตอนนี้ก็ ประมาณ 10 โมง 11 โมงแล้วนะครับ 11 โมงกว่า นะก็อากาศ ไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยก็คือร้อนเลย ก็ห้องน้ำสะดวกสะอาดนะครับ มีที่ล้างจาน แยกห้องน้ำชายหญิงนะครับ เนาะ ก็บ้านพักมีทั้งหมด 4 หลัง ตรงนู้น เขาจะมีตรงนี้ 1 1 2 3 4 ตรงนู้นยาวขึ้นไปเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ ที่กางเต็นท์หน้าบ้านพักนะครับ เมฆโงกุลครับ บรรยากาศสวย โอเค ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เตรียมตัวกลับกัน นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า ตอนนี้เราก็ลงมาจากผาชมดาวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็จะบอกว่า อะไรเย็นหนึ่งของที่นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวครับผม ขี่ไปตรงไหนก็เจอครับ ระยะ 50 เมตร 100 เมตรเนี่ย เจอนะครับ ไม่เว้นเลยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่พอดีถาม ที่ผาชมดาวนะครับ เขาบอกว่าจะมีต้มรสหมูที่นี่อร่อยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ได้แวะชมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะมานะครับ ที่นี่สะดวกนะครับ ร้านของชำเยอะ ร้านมีร้านส่งด้วยนะ มีร้านส่งร้านน้ำอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็รวมถึง ATM นะครับ มีของธนาคารออมสินอยู่1ตู้นะครับ ใครที่จะมาไม่ต้องกังวลเลยครับ เดินทางสะดวกนะครับ แล้วก็ที่นี่ของกินเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวอดเนาะ